ซีรีส์เมื่อผู้ประกันตนเสียชีวิตทายาทจะได้รับเท่าไรนะครับในท็อปปิกนี้บำนาญ5,250บาททายาทจะได้รับ315,000บาทในกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับถ้าผู้ประกันตนท่านใดนะครับยังคงทำงานอยู่แล้วเกิดเสียชีวิตนะครับผู้ประกันตนท่านนั้น จะได้รับสิทธิ์3กรณีเพราะยังอยู่ในมาตรา33หรือมาตรา39ก็คือค่าทําศพ50,000บาทจ่ายกับผู้จัดการศพนะครับแล้วก็เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตจ่ายให้กับบุคคล ผู้ประกันตนที่ทําหนังสือระบุไว้หรือผู้มีสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายและ3เงินบําเหน็จชราภาพจ่ายให้กับทาย,ยาทผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลอื่นที่ผู้ประกันตนทําหนังสือไว้ให้นะครับรับร่วมกับทาย,ยาทผู้มีสิทธิ์3สิ่งนี้นะครับทาย,ยาทจะได้รับไปนะครับแต่เงื่อนไขาการได้รับสิทธิ์ ผู้ประกันตนม3 3หรือม39จะได้รับสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า1เดือนภายในระยะเวลา6เดือนก่อนถึงแก่ความตายเท่านั้นนะครับอันนี้ในกรณีที่ยังอยู่เป็นผู้ประกันตนนะยังอยู่เป็นผู้ประกันตนแล้วเกิดเสียชีวิตนะครับซึ่งบาเหน็จที่จะได้รับทายาทจะได้รับถึง60เท่าเลยนะครับถ้าเกิดคุณบํานานนะถ้าคํานวณแล้วบํานานที่คุณคาดว่าจะได้รับในอนาคตเนี่ย5,250บบาททายาทจะได้รับ เป็นบำเหน็จเงินก้อน3 1 5 0 0 0บาทเลยนะครับแต่ถ้าในกรณีที่คุณได้รับบำนาญมาแล้วนะครับเดือน2เดือน3เดือนก็ตามทีนะครับแสดงว่าคุณสิ้นสุดการเป็นผู้กันตนแล้ว2ข้อด้านบนนี้จะไม่ได้นะอันนี้ได้เฉพาะตอนที่ยังเป็นผู้กันตนอยู่ถ้าไม่เป็นผู้กันตนจะไม่ได้ละแต่ทายาทจะได้รับนะครับเงินบำเหน็จชราภาพแทนนะครับ โดยได้รับที่เหลือนะรวมนะครับบวกให้มันครบ60เท่านั่นเองเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเนื่องจากประเด็นนี้นะครับมีการเพิ่มเติมนะครับประกาศกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์ระยะเวลานะครับอัตราการจ่ายผลประโยชน์ทดแทนในกรณีชลาภาพฉบับที่2ปี2565ในราชกิจจานุเบกษามีผลบังคับใช้29เมษายน2565เป็นต้นไปเพื่อใช้เป็นหลักประกันในการช่วยเหลือทายาทของคู่ได้รับบำนาญฉลาภาพนะครับ แต่เดิมผู้รับบำ,บำนาญชราภาพถึงแก่ความตายภายใน60เดือนนับจากเดือนที่มีสิทธิ์นะครับจะได้รับ10เท่านะครับแต่ปรับใหม่นี้นะครับจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจำนวนเท่ากับจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายคูณด้วยจำนวนเดือนที่เหลือหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายจนครบ60เดือนเลยทีเดียวนะครับเช่น ถ้าผู้ประกันตนนะครับได้รับเดือนชราภาพมา5,250บาทได้รับบำนาญมาแล้ว20เดือนก่อนถึงแก่ความตายนะครับทายาทผู้ประกันตนจะได้รับเหลืออีก40เดือนนะครับก็คือเอา5,250บาทคูณ40ได้เลยได้210,000บาทเป็นต้นนะครับประเด็นที่2ในกรณีผู้ได้รับ,บเงินบำนาญชราภาพนะครับแล้วถูกงดจ่ายเนื่องจากกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนนะกลับเข้าไปทํางานต่อนะครับมีคนมาจ้าง มีนายจ้างมาเรียกว่าจ้างงานกลับเข้าไปปุ๊บหยุดจ่ายนะครับต่อมาถึงแก่ความตายหากบุคคลนั้นได้รับเงินบำนาญชราภาพมาไม่ถึง60เดือนนะครับของเดิมน,นะจะจ่ายแค่10เท่าแต่ของใหม่จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเป็นจํานวนเท่ากับจํานวนเงินบำนาญชราภาพที่รับเดือนสุดท้ายก่อนกลับเข้าเป็นผู้ประกันตนคูณด้วยจํานวนเดือนที่เหลือนะครับหลังจากผู้รับเงินบำนาญชราภาพกลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนจนครบ60งวดนั่นเอง และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่3นะครับผู้รับบำนาญชราภาพอยู่ก่อนกฎกระทรวงฉบับนี้ใช้บังคับรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วยังไม่ครบ60เดือนนะครับให้จ่ายเงินบำเหน็จชลาภาพนะครับจนครบ60เดือนหากในกรณีรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วแต่จำนวนเดือนเหลือน้อยกว่า10เดือนให้จ่ายเงินบำเหน็จชลาภาพเป็น10เท่าของเงินบำนาญชราภาพเ รายเดือนที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนถึงแก่ความตายนั่นเองนะครับนี่คือประเด็นที่3นะทั้งหมดมีทั้งหมด3ประเด็นด้วยกันนะ,ะตัวอย่างนะครับถ้าผู้ประกันตนได้รับเงินบำนาญน,นะครับ5 2า0นบาทแล้วเกิดด้านเสียชีวิตทายาทด,ด้านเสียชีวิตโดยไม่ได้รับบำนาญสักกระเดือนหนึ่งนะครับทายาตจะได้รับเงินชดเชย60เท่าเลยทีเดียวนะครับก็คือ5,250บาทคูณ60เท่ากับ ทายาทจะได้รับนะครับ3า5 0 0 0บาทเป็นเงินก้อนเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าในกรณีนะครับผู้ประกันตนได้รับบำนาญมาแล้ว5,250บาทมาแล้ว10เดือนนะครับแล้วเกิดเสียชีวิตทายาทจะได้รับนะวิธีการคิดก็คือเอา60ตั้งลบเดือนที่ได้รับมา60-10ลบ10เท่ากับ50เดือนที่ควรจะได้รับนะครับก็เอา50คูณ 5,250บาทเท่ากับทาย่าจะได้รับ262,500บาทนะครับเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนนะครับทีเดียวจบนะครับจะเห็นว่าหลายท่านจะเห็นว่าประกันสังคมเนี่ยดูแลเรานะครับคุ้มครองเราตั้งแต่เกิดนะครับทำงานนะจนเสียชีวิตเลยทีเดียวเกิดหมายความว่าไงนะครับถ้าเกิดคนไหนพ่อแม่ของคุณนะครับเป็นผู้ประกันตนนะครับแล้วคุณเกิดมาเนี่ย พ่อแม่สามารถไปยื่นขอใช้สิทธิ์นะครับเงินสงเคราะห์บุตรได้นะครับเดือนละ8 0 0รนั่นเองนั่นคือสิทธิ์ประกันสังคมที่คุณจะได้รับตั้งแต่เกิดเลยได้รับจนถึง6ขวบนะครับและเมื่อคุณเข้าทํางานนะครับคุณก็ได้รับสิทธิ์ที่ประโยชน์ในส่วนของเงินนะครับเงินเจ็บป่วยนะครับเงินเจ็บป่วยแล้วก็ทํางานไปปุ๊บเกิดอุบัติเหตุนะครับเป็นผู้ทุพพลภาพก็ยังได้รับเงิน ทุพพลภาพอีกนะครับและถ้าเกิดมีการว่างงานเกิดขึ้นนะครับก็ยังได้รับเงินชดเชยกรณีว่างงานนะครับแล้วก็ถ้าเกิดภรรยาคุณนะครับท้องนะครับคุณก็ยังได้รับเงินนะครับว่างงานเนื่องจากาไปยื่นนะฝากคันนะครับรวมถึงคอดบุตรอีก1 5ื่นนะครับซึ่งสามีก็สามารถไปยื่นแทนภรรยาได้นะครับ แต่ใช้ได้แค่สิ์ใดสินหนึ่งนะครับระหว่างสามีกับภรรยานะครับรวมถึงกรณีชลาภาพนะครับยังได้รับบําเหน็จบํานาญเสียชีวิตก่อนนะครับในช่วงเป็นผู้กันตนก็ได้รับเงินช่วยเหลือเงินชดเชยนะครับให้กับคนที่อยู่ด้านหลังเห็นไหมคุ้มครองหมดเลยนะครับอ่ะเรามาดูตารางนี้กันบ้างนะครับเงินบานาญ5 2า0บาทนะครับได้รับบํานาญมานะตามตารางนี้เลยนะอย่างเช่นได้รับมา1เดือน ก็เหล er ือบำนาญที่ทายาทจะได้รับอีก59เดือนนะครับก็ทายาทจะได้รับ3,09,000 3 9 7 5 0บาทได้รับบำนาญมาแล้ว2เดือนนะครับเหลือบำนาญที่จะได้รับอีก58เดือนทายาทจะได้รับ3,4500บาทได้รับบำนาญมาแล้ว3เดือนเหลือบำนาญที่ได้รับอีก57เดือนนะครับทายาทจะได้รับ2,09,000 9,250บาทเนี่ยประมาณนี้นะครับไล่ไปเลยนะผมให้ดูช้าๆนะครับได้รับมาแล้ว24เดือนนะครับเหลือบำนาญที่ควรจะได้รับอีก36เดือนนะครับทายาทจะได้รับ189,000สาพได้รับบำนาญมาแล้ว27เดือนนะครับเหลือบำนาญที่จะได้รับอีก33เดือนทายาทจะได้รับ173,250บาทได้รับบำนาญมาแล้ว29เดือนนะครับเหลือบำนาญที่ได้รับอีก31เดือนทายาทจะได้รับ162,750บาทนะครับ ได้รับบำนาญมาแล้ว42เดือนเหลือบำนาญที่ได้รับอีก18เดือนทายาทจะได้รับ94,500บาทได้รับบำนาญมาแล้ว43เดือนนะครับเหลือบำนาญที่ได้รับ17เดือนทายาทจะได้รับ89,250บาทได้รับบำนาญมาแล้ว46เดือนเหลือบำนาญอีก14เดือนนะครับทายาทจะได้รับ73,500บาทนะครับประมาณนี้นะ ก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยแลวใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมสอบถามได้ทุกเรื่องเลยนะเดี๋ยวผมมาตอบให้ทุก,ทกวันเลยเพราะนั้นสอบถามเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับถ้าผมรู้ผมจะตอบให้ถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาเสริมในประเด็นต่งางๆได้แล้วก็ใครหลายคนนะครับมีความรู้ก็สามารถแชร์ ไอเดียนะครับแชร์ share ประสบการณ์นะครับหรือใครผ่านการได้รับบําเหน็จบํานานผ่านประสบการณ์อะไรมาก็แชร์กันได้นะครับผู้ะกันตนท่านอื่นจะได้รับรู้รับทราบ,รบเป็นกําลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ